คนเดียว อืม
หรือโคนมันนะ
นะอีกนิดเดียว
โคนเล็ก
อันนี้นะครับเข้าหน้าฝนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำกันฝนนะครับไม่ให้ฝนสาดเข้ามาอันนี้เป็นดาดฟ้านะครับ เป็นช่องทางขึ้นดาดฟ้า หน้าฝนแล้วเพราะว่าฝนเขาจะตกลงมานะครับ
อืม
หรือโคนมันนะ
นะอีกนิดเดียว
โคนเล็ก
กระตือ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  ดี ดีมาก
นี่ดอกสกัดนะครับที่เขาแถมมา
นี่ นั่นแจ๋วเลยหัวสกัด
อ่า ใส่เลยน้องดาใส่เลย อ่าดาใส่เลย ประกอบเลย นี่ก็เดี๋ยวประกอบใช้งานกันเลยนะครับดาดฟ้าไม่มีปลั๊กไฟ
อุ้ย เออ ได้
นี่ตรงนี้เลยเขาปิดเลย
อืม
ลองกดเลย
ไอ้ดุน
เนี่ย ไอ้ไอ้ว่า เอาเอาว่ากระแทกเลยยัง
จ้ะนี่สกัดหัวสกัด
เออกระแทกรีบไหม
อันนี้หัวเจาะ
จุดเอง
นี่หัวเจาะแล้วก็หมุนด้วยอันนี้หัวกระแทกอย่างเดียวเอา
เนี่ยลงมาเลย
ตั้ง เชิญเลยเชิญเลย
นี่ กระแทกเลย
แจ๋ว
เห็นไหม อย่างนี้
ได้เลย
ได้ดีของพี่ได้ดี
มันเห็นไอ้นั่นเนี่ย
บุพี มันบางๆนะมันมันมัน เออก็เลยมันลงดี ลองดูสวย สวย
ลู่จอมือ
ไม่เป็นจอตัวบอลกันมันมันกัด
ผ่อนไหมนี่ผ่อน เออดอกนี้ก็ผ่อน
นี่นะครับวันนี้ทำบนดาดฟ้าเลยนะครับ
รอบนี้ก็ผ่อนแต่นี่ก็
ปลั๊กไฟถ้าเกิดจะใช้ต้องยาวนะครับ
ไม่มี
แต่ถ้าเกิดเรามีสว่านที่ไม่ต้อง
ปลูกกัน ปลูกมาได้
เจ็บได้นะ
ใช้ปลั๊กนะครับ
ปลูกได้ไหมปลูกปลูกได้
สว่านไร้สาย
ปลูกกันดูได้เลย
เราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ
นี่บอก
ปลูกได้
เหมาะกับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ
เอ้า
เดี๋ยวเราลองใส่ที่ดูใส่ได้ไหม
ว่ามากีตาร์ไทยแลนด์นั้นไม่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 นี่แล้วนะไม่ท้ายล่ะ
อ๋อ นี่นะพอดีเลย
นี่ก็แกะกล่องกันเลยนะครับมาทดสอบกัน
บนอย่างไร โอเคลง ใช้ของใหม่เลย
ใช้ของใหม่เลย ใช้งานบนดาดฟ้าไม่มีปลั๊กไฟ เพราะว่าปลั๊กไฟอยู่ไกล
ตัวนี้แบบ ตัวนี้แบบสองก้อน
อ๋ออันนี้เป็นแบตสองก้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวลองกันเลย ใส่ได้ อันนี้แกะกล่องใหม่ๆยังไม่ได้ชาร์จไฟนะครับเปิดกล่องแล้วก็ใช้กันเลย มาดูแบตกันครับมาดูกำลังกัน
น่าจะแรงดี
โอ้
แรงดีแรงดี
แรงดีแรงดี
คง คงใหม่ก็ดี อืมโอเค
โอเค หน้าฝนแล้วนะครับกันฝนกันบนดาดฟ้า
อันนี้แบตใส่มาเลย
ใช่แล้ว นี่นะครับ
ลงลงมา
กันฝนแล้วก็กันขโมยนะครับบนดาดฟ้า
นี่ไอดีไอดีเอายิงหน่อยนะ กันน้ำซึม
อ่า ยิงไอ้ซิลิโคน
ต้นคนจะขึ้นรู้สึกมือ โอ้ยให้ลูกเลย ไม่เหนื่อยตัดเลย
ได้ไหม
ตอนแรกนี่มันรอรอของฉันพอดีแล้วนี่พอพอ พอมาใส่ไป มัน กันนั่นอยู่
เราก็ยิงอะคริลิกนะครับเพื่อกันพวกน้ำฝนไม่ให้ไหลเข้าไปนะครับในตัวบ้าน
ไม่ได้มันมันตรงนี้เป็นได้ฉากมันทำไม่ยากผมมันไม่ได้ฉากทำยาก
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แผงเหล็กกันช่องดาดฟ้าครับ อันนี้ก็จะมีแถมดอกมาให้ด้วยนะครับ โอ้โห แถมแบบจุกๆเลยนะครับ เป็นดอกพวกกระแทกดอกแยกนะครับ ดอกปลายแหลม แล้วก็ดอกแบบปลายบานนะครับ เอาไว้แยกพื้นนะครับ มีของแถมเยอะเลยนะครับ อันนี้คุ้มนะครับ เหมาะสำหรับว่างานที่ว่าเราไม่ต้องไปลากปลั๊กไฟนะครับ เพราะว่าเขามีแบตนะครับ เป็นสว่านโรตารี่นะครับ สามระบบ มีเจาะ มีกระแทกนะครับ แล้วก็เจาะกระแทก ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับ เพราะว่ามันสามารถต่อยอดให้เราหาเงินได้นะครับ แล้วก็มีแถมใบรับประกันด้วยนะครับ นี่นะครับ มีคู่มือ ถือว่าคุ้มนะครับ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามออนไลน์นะครับ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ OSUKA นะครับ แนะนำเลยครับ ไม่ต้องไปลากสายไฟให้ยุ่งยากมาพร้อมกล่องเก็บอย่างดีนะครับ ใช้ได้ครับ เยี่ยม คุ้มครับ